พวกที่เอาดอกไม้แดงเสียบหน้าอกในวันวาเลนไทน์ไอ้บ้าพวกนี้ มันบูชาเป็นพระเจ้า กามารมณ์ ทางเพศ เป็นมโนภาพอย่างยิ่ง แต่มันก็ไม่รู้แล้วก็หลอกอย่างยิ่งหลอกอย่างยิ่ง มันต้องทำเป็นมโนภาพ สำเร็จเนาะ จึงจะเกิดกามกิจเกิดการกระทำทางเพศได้ ถ้ามันทำมโนภาพไม่สำเร็จมันทำไม่ได้หรอก มันต้อง ทำมโนภาพสำเร็จว่าเป็นหญิงหรือเป็นชาย หรือเป็นคู่ตรงกันข้ามนะทำสำเร็จ แล้วมันก็ไม่ใช่ความจริง มันเพียงแต่เป็นมโนภาพ เพราะมันทำในอะไรก็ได้ แต่พึงรู้ไว้เถิดว่า แม้จะกระทำกับ สิ่งที่เป็นตัวจริงคือกายร่างกายหญิงกับร่างกายชายนั่นไง ไอ้ร่างกายนั้นน่ะจะต้องถูกกระทำให้เป็นมโนภาพ มีลักษณะเป็นนามธรรม เป็นความหมายแห่งความเป็นหญิงมีความหมายแห่งความเป็นชาย ถ้ามันเป็นเรื่องโดยตรงอย่างนี้มันทำง่ายมันเป็นเองโดยอัตโนมัติโดยธรรมชาติมันสร้างมโนภาพไม่ทันรู้ตัวเป็นไปพร้อมเสร็จหมด เป็นมโนภาพเป็นความเป็นหญิงความเป็นชายก็ทำ กิจกรรมระหว่างเพศได้ ถ้ามันทำไม่ได้ หรือมันทำไม่สำเร็จมันก็ไม่มีการ ไม่สามารถจะประกอบกิจกรรมทางเพศ ถ้าฝ่ายหนึ่งมันรู้สึก ว่าไอ้นี่เป็นผี มันก็ทำไม่ได้แต่ถ้ามันสามารถทำไอ้ซากผีให้เป็นความหมายแห่งหญิงและชายได้มันก็ทำได้อีกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันแล้วแต่ความโง่ที่มันจะทำลงไปในอะไร ตามปกติมันก็กระทำลงไปที่เนื้อหนังร่างกายของเพศตรงกันข้าม มีความหมายเป็นความเป็นหญิงเป็นชายเป็นนามธรรมเข้ามาครอบงำจิตใจแล้วมันก็ประกอบกิจกรรมทางเพศ อ้าวที่นี่ก็ดูที่ว่ามันเป็นเรื่องหลอกลวงอย่างไรหลอกลวงอย่างไร มันก็กระทำได้ แม้แก่เพศที่ไม่ได้ตรงกันข้าม มันทำความรู้สึกแก่เพศเดียวกันว่ามันมีความหมายแห่งเพศ หญิงเพศชายเพราะฉะนั้น กิจกรรมทางเพศจึงทำได้ในระหว่างเพศเดียวกัน ไม่ต้องเพศตรงกันข้าม ได้ยินว่าเดี๋ยวนี้มันมากนักนักแล้วไม่ใช่ กิจกรรมทางเพศในเพศเดียวกันนะ ที่ยิ่งกว่านั้นอีก ทำในสัตว์เดรัจฉานก็ได้ จึงมีกิจกรรมทางเพศวิถานเพราะมันสร้างมโนภาพได้แม้ในสัตว์เดรัจฉาน ไอ้คนก็ไปประกอบกิจกรรมทางเพศกับสัตว์เดรัจฉาน เอาถ้ามันบ้ามากกว่านั้นอีกมันทำได้แม้ในซากศพที่ตายใหม่ๆยังไม่เน่าเปื่อย มันสร้างมโนภาพเป็นบุคคลที่ฝ่ายตรงกันข้ามขึ้นมาได้ในซากศพ นี่คนก็ประกอบกิจกรรมกับซากศพ มันได้ ฟังดูดีๆ ทีนี้แม้แต่รูปหุ่น ถ้าเขาทำหุ่นจำลองขึ้นมา มันสร้างมโนภาพสำเร็จ มันก็ประกอบกิจกรรมทางเพศกับรูปหุ่น มากไปกว่านั้นอีกมันก็กระทำได้ แม้แต่กับ อะไรที่เขาเรียกหมอนข้างหมอนยาวๆไว้นอนแอบข้างอะไรนั่น ก็ทำมโนภาพในสิ่งนั้นก็ได้ เพราะการที่ให้เด็ก ใช้หมอนข้างมาแต่เล็กๆหนุ่มสาวใช้หมอนข้างมาแต่เล็กๆมันเสริมความโง่ในข้อนี้ แล้วมันน่าสงสารที่มันมีแม่ในหมู่บรรพชิตนะไม่ต้องออกชื่อนะผมไปที่วัดวัดหนึ่งก็ต้อนรับ ที่พักให้นอนมีหมอนข้างด้วย ตายจริงนี่ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ ผมเลยเอาไปไว้ที่บนหลังตู้ บอกเจ้าของไม่รู้ เราไม่ได้ต้องการในสิ่งนี้ เพราะว่ามันสามารถจะสร้างมโนภาพได้แม้กับหมอนข้าง ที่ถ้าไม่มีอะไรมันเป็นไปหนักเข้า มันสร้างขึ้นมาด้วยความรู้สึกด้วยความรู้สึกล้วนๆ ฝันเราก็ได้ ฝันเราก็ได้ หรือว่าฝันดิบๆคือถือเอาอารมณ์ขึ้นมาในจิตใจสูงแล้วก็ สำเร็จความค่ายด้วยการ บิดตัวเอี้ยวตัว แอนตัว อย่างที่สัตว์เดรัจฉานมันทำกันทั่วๆไป เมื่อผมเป็นเด็กเด็กผมเคยช่วยคนเลี้ยงวัวของโยม ได้เห็นตอนเช้าๆเนี่ยวัวนี่ สำเร็จความใคร่ด้วยตัวเองโดยการแอนตัวเอี้ยวตัว เหมือนกันกับที่กระทำกับเพศ ตรงกันข้ามแต่ไม่ได้มีเพศตรงกันข้ามนะมันก็ทำได้ ช้างม้าวัวควายก็ทำได้คุณลองสังเกตดูดีๆบางเวลา มันก็กระทำของมันโดยการ แอนตัวเบี้ยวเอี้ยวตัวบิดตัว เห็นไหมเยอะแยะไปหมด ไอ้มโนภาพที่มันจะสร้างขึ้นมาได้ จากคนเพศตรงกันข้ามจากคนเพศเดียวกันจากซากศพ จากสัตว์เดรัจฉานจากหุ่นจากหมอนข้างจาก การเอี้ยวบิดตัวการ ฟันเอาก็ได้ นี่เห็นได้ไหมว่าไอ้มโนภาพนี่มันครอบงำ มนุษย์เท่าไร อารมณ์ทั้งหลาย สร้างขึ้นมาโดยมโนภาพถ้าไม่สำเร็จเป็นมโนภาพไม่มีความหมายอะไร ไม่ให้เนื้อต่อเนื้อหนังต่อหนัง ระหว่างผู้หญิงผู้ชาย ถ้ามันเกิดสำคัญเป็นซากศพขึ้นมามันก็ทำอะไรไม่ได้ในเวลานั้น นั่นการที่ทำในใจได้สูง จนไอ้ มโนภาพหลอกไม่ได้ไม่มีความโง่ที่จะทำมโนภาพแล้ว ปัญหาเรื่องกามารมณ์ก็ไม่มี ก็ยกไว้ให้พระอรหันต์ ถ้ามันยังเป็นปุถุชนอยู่มันมีไฟฟ้าในดวงตาหนาอยู่มันก็เต็มไปด้วยมโนภาพ มันก็มีปัญหา ที่จะเกิดราคะบ้างเกิดโทสะบ้างเกิดโมหะบ้าง เพราะว่ามันถูกหลอนด้วยสิ่งที่เรียกว่า มโนภาพ ในความรู้สึก ทาง สัญชาตญาณมันมีอยู่แรงมาก แต่ข้อนี้คอยรู้ความจริงนะอย่าไปคิดว่า สัญชาตญาณให้มาในลักษณะเป็นกามารมณ์บ้าบออย่างนั้นนะ สัญชาตญาณต้องการเพียงให้สืบพันธุ์ให้สืบพันธุ์ แต่ว่าการสืบพันธุ์นั้นมันไม่ใช่ของสนุกมันของเหน็ดเหนื่อยลำบากยุ่งยาก สัตว์มันไม่เอาหรอก ถ้าไม่เอาค่าจ้าง อะไรที่น่ารักน่าพอใจมาปะข้างหน้าไว้ ที่ธรรมชาติมันเก่งมันเก่งธรรมชาติมันเก่ง มันจึงเอาสิ่งที่เรียกว่าเซ็กหรือกามารมณ์มาปะหน้าการสืบพันธุ์ ไอ้ reproduction reproduce สืบพันธุ์นี่มันไม่ใช่กามารมณ์หรอก มันต้องการจะมีพันธุ์สืบต่อว่าอย่าให้ขาดตอนได้ แต่สัตว์มันไม่ทำหรอกเพราะมันยากลำบาก ธรรมชาติเหนือกว่ามันเหนือเมฆกว่ามันก็ให้เซ็ก มาปะหน้า reproduction คนก็เลยเอา รับจ้างทำการสืบพันธุ์ เพื่อได้ความหมายของเซ็ก นี่ก็หน้าหัว ที่ได้มาเป็นเซ็กมันพิเศษประเสริฐอะไรท่านใดก็ลองคิดดู